สำหรับระยะนี้ทางเพื่อนๆนะครับ ได้ติดต่อสอบถามถึงต้นพันธุ์หน่อไม้น้ำเข้ามาเรื่อยๆนะครับ วันนี้ทางสวนก็มีจัดส่งนะครับ จะเป็นการ จัดส่งไปที่ อำเภอหางดงนะครับ จังหวัดเชียงใหม่ ชุดนี้ก็เพิ่งทำการขุดแซะออกมานะครับ ทางสวนจะให้ติดดินไปบ้างนะครับ เพราะว่าจากที่เคยจัดส่งมา ถ้าเราล้างรากมันจนสะอาดเลยนะครับ ไม่มีดินเนี่ย ถึงแม้ว่าเราจะห่อเข้าไปนะครับ จะมี ใส่ในถุงหุ้มลดการคายน้ำก็ตามนะครับ ผมมองว่าถ้ามันมีดินติดไปเนี่ย ความสดชื่นนะครับของต้นพันธุ์มันจะดีกว่า ถ้าเพื่อนๆสังเกตนะครับ ในแต่ละต้นเนี่ย มันจะมีเริ่มจะมีเขาเรียกว่าหน่อนะครับ หรือว่าต้นอ่อน หรือถ้ามีการทอดยาวออกมาเนี่ย ลักษณะแบบนี้ก็คือจะเป็นลักษณะของไหล ไหลก็คือลำต้นใต้ดินของเขานะครับ เวลาเราปลูกเนี่ย มันจะค่อยๆเดินหรือว่าทอดยาวไปเรื่อยๆนะครับ แล้วมันจะไปโผล่ขึ้นมาเป็นอีกหนึ่งต้นนะครับ เห็นไหมครับ มันจะมีหน่อเล็กๆข้างๆขึ้นมาแล้ว เวลาเพื่อนๆเอาไปปลูกนะครับ หรือว่าถ้าได้ไปอาจจะไปแยก เพิ่มเติมก็ได้นะครับ